ด้ามใหญ่มาก
มา
สุดยอด
ไล่มาไล่มา
โอ้โห ประมาณนี้
จน
กะดูนี่ประมาณ 4-5 นิ้วนะเนี่ย
สวัสดีกันอีกครับนะครับ กลับมาแบรนด์ของ Spyderco กันบ้างนะครับ รุ่นนี้ที่เห็นเป็นรุ่นของ Dragonfly Dragonfly ภาษาอังกฤษแปลว่าแมงปอ มันเป็นรุ่นเล็กนะครับ เล็กกว่า Delica ที่คุณเคยเห็น
โอ้ย
นะครับ
ยันแม่นี่ไม่ถ้าไม่เฉลยนี่ดราก้อนไฟมังกรบินแล้วนะเนี่ย
ยาวไหม มาดูกันแล้วกัน นี่ก็ครบรุ่นนะครับ
ตัวเล็กๆ
ตัวนี้ก่อนแล้วกันตัวนี้ว่าตัวนี้
อ้าว3ตัวถอยไป
โอเคเอาเนี้ย
เอาวางงี้
ตัวนี้นะครับ Dragonfly ระบบการล็อกเป็น back lock กดแล้วก็พับเข้าไปนะครับ คลิปก็เป็นลวดนะครับ เป็น low profile ธรรมดา น้ำหนักเบามากๆเลย เหมาะสำหรับพกพาใช้งานชีวิตประจำวันนะครับ เหล็กเป็น VG10 ผลิตที่เมืองเซไกประเทศญี่ปุ่นนะครับ มีความคมใช้ได้ตามมาตรฐาน Spyderco ด้ามก็เป็นพลาสติกนะครับ ถึงมีความเบาไงนะครับ ราคาค่าตัวก็ 2,000 บาทจับต้องได้นะครับ
เผื่อไว้ให้เพื่อนๆผู้หญิงพกในกระเป๋าได้ด้วย
2 นิ้ว
โอ้โหยัดแม่สเกลมาตรฐานโลก
นะครับ นี่ 2 นิ้วนะครับ กดแล้วก็พับเข้ามาคือมันดีอ่ะผมว่านะ มันก็เล็กดีอ่ะ ใช้งานทั่วไปอ่ะ หั่นเฉือนได้ไง มีช่องเอาให้นิ้วโป้งดันด้วย จะตัดจะเฉือนอะไรเงี้ยนะครับ โอเค เป็นรุ่นที่ขายดีนะครับ ก็ค่อนข้างจะขายดีมากที่ร้านผมนะครับ เพราะว่ามันเล็กดีอ่ะ มันพกพาง่าย เหมาะสำหรับเพื่อนๆที่ซื้อฝากแฟนก็ได้ ผู้หญิงก็ได้ ผู้ชายใช้ก็ดี
ใส่กระเป๋าไม่เกะกะ
นะครับ ระบบการล็อกก็ไม่แข็งมากนะครับ กดแล้วก็พับได้ง่ายๆเลย น้ำหนักเบา เอ้า เดี๋ยวเรามาให้เรตติ้งกันดีกว่านะครับ ไอ้รุ่นเนี้ย เรตติ้งผมเห็นด้วยนะครับกับ พี่สมิธ ขอหยิบยกคำแกมาหน่อยแล้วกัน แกเป็น
พี่สมิธคือใครก่อนพี่สมิธคือใคร
บก GB นะครับ ก็เคยเอาตัวนี้ไปรีวิวนะครับ และส่วนตัวแกก็บอกเลยว่าตัวนี้มันดีก็คือมันไม่ใหญ่เกินไปอ่ะ มันพกพาได้ไม่ใช่มีดใหญ่เทอะทะพกไปไหนมันใช้ลำบากนะ ผมเห็นด้วย เหล็ก VG10 แน่นอนนะครับ 3 ดาว โอเค มาตรฐานดีคุณภาพดีไม่เป็นสนิม
4 ดาว
ด้ามจับ 4 ดาว ใช่ 4 ดาว ผมจะพูดว่า 4 ดาว ด้ามจับนะครับ มันเป็นพลาสติกนะครับ ความแข็งแรงก็ไม่เท่าไหร่นะ ผมว่านะ ด้ามจับก็3ดาวนะครับ ทั่วๆไป ระบบการล็อก back lock ก็ผมว่า ทั่วๆไปนะ ใจผมอาจจะอยู่กับ Cold Steel ไง เพราะ Cold Steel มันแข็งแรงมาก ความคุ้มค่าราคา 2,000 ได้อย่างนี้ก็ 3 ดาว โอเคถือว่าดีนะครับ ราคาก็นิดนึง แต่ว่ามันก็เรื่องแบรนด์ไง แพงนิดนึง ภาพรวม ตัวนี้ผมว่า 4 ดาว ทำไม 4 ดาว มันไม่หนัก มันเบาดี เหล็กก็ดีนะครับ ระบบการล็อกก็พอใช้ได้นะครับ วัสดุก็โอเค ราคาก็โอเคนะ ไม่เลว 2,000 บาท คุณได้อย่างเงี้ย แจ๋วนะ ไปเป็นเพื่อนเราเข้าไปในไลน์ MultiCamp2010 นะครับ พิมพ์เข้าไป หรือดูวิดีโอย้อนหลังใน YouTube นะครับ พิมพ์ MultiCamp2010 นะครับ แล้วเหมือนเดิมเราก็มี What you want นะครับ คุณอยากได้อะไร เราสั่งให้ของมาเราโทรบอกนะครับ และสนใจก็อยากได้อะไรก็สั่งเข้ามาแล้วกัน ไม่มีมัดจำนะครับ เหมือนเดิมตามสูตร Multicamp ขอบคุณมากครับ
นี่ QR code ของ LINE ครับ